ทุกๆครั้งที่ทำแผนการสอนนี่คือจะกดดันรู้สึกคิดว่ามันยากมากไม่ค่อยชอบเลยทำแผนการสอนคือชอบสอนปฏิบัติเลย
ชื่อสุริยะวงศ์มุดาครับ ภาษาอาหรับก็ชื่อนาวาวี วันนี้ก็ได้มาอบรมคุณครูเกี่ยวกับการทำแผนหน้าเดียว โดยใช้ Learning Curve ที่จะช่วยให้การออกแบบการเรียนรู้ในการทำแผนเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น
Down to the world to teach us how to live. A mercy.
เขียนแผนหน้าเดียวก็รู้สึกง่าย ก่อนหน้านี้เราเขียนแผนเนี่ยเยอะมาก
คือจะเขียนแผนอย่างน้อยแหละนะคะ 3-4 แผนขึ้นไป
การทำแผนหน้าเดียวเนี่ยจะช่วยให้คุณครูประหยัดเวลาในการทำแผน และก็แผนหน้าเดียวเนี่ยสามารถใช้จริงในห้องเรียนได้เลย
พอมาเรียนรู้ณวันนี้คิดว่านั่นคือมันตอบโจทย์ความต้องการของเราเลย
เราสามารถเขียนแล้วนำไปใช้ในห้องเรียนได้จริงๆไม่ต้องยึดติดอยู่กับกรอบแผนเดิมๆที่เราต้องทำกันเป็นจำนวนหลายๆแผ่นการทำแผนในลักษณะดังกล่าวมันอาจจะเป็นการทำแผนที่ ทำขึ้นเพื่อที่จะรองรับการประเมินเท่านั้นแต่ไม่ได้นำไปใช้เพื่อให้มันเกิดประโยชน์จริงๆกับตัวนักเรียน
การออกแบบโดยการใช้ Learning Curve เนี่ยมันจะช่วยให้คุณครูจับประเด็นได้ง่าย ช่วยให้การเรียนการสอนของคุณครูในห้องเรียนเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น วิธีการนี้เนี่ยจะต้องสร้างสรรค์มีสาระและก็สนุกไปด้วย
The more I get to know, the more I learn to live. Wish that
ในแผนการสอนนั้นที่ให้เห็นชัดเลยว่าเราต้องเริ่มจากอะไร
การเขียน learning curve เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นรูปภาพเนี่ยเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องดูแผนการสอนบ่อยๆ
คือโดยปกติแล้วส่วนตัวคิดว่าแผนการสอนเนี่ยมันต้องตรงตามหลักสูตรหรือว่ามันมีหลักตายตัวของมันแต่เมื่อมาเรียนรู้วันนี้นะคะมันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย
แต่พอมันเป็นแผนหน้าเดียวเรารู้สึกว่าเราก็เขียนของคาบวันนี้เราก็สอนวันนี้ มันรู้สึกว่ามันง่าย แล้วก็เขียนแล้วก็ได้เลยค่ะ
ประสบการณ์ที่ใช้จริงในห้องเรียนนะครับ แต่ก่อนนู้นเนี่ยเราสอนแบบเดิมๆ เราให้ข้อมูลนักเรียนอย่างเดียวครับ แต่พอออกแบบการเรียนรู้โดยใช้ Learning Curve เนี่ยมันจะทำให้เราเปลี่ยนจากครูเนี่ยเป็นโค้ช
โดยตัวครูเองเนี่ยไม่ได้เป็นครูแต่ครูต้องเป็น facilitator ผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนในคาบดังกล่าวนั้นสิ่งที่จะได้รับมากที่สุดนั่นก็คือความสุขที่เด็กจะได้รับและก็ตัวครูเองเมื่อจบคาบและก็ก้าวออกจากห้องเรียนเนี่ยครูก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขไปด้วยนะครับ
เวลาเราเข้าไปในห้องเรียนเรามีพลังที่จะให้กับนักเรียน แล้วก็เวลาเราออกมาเนี่ยพลังเราก็เต็มเปี่ยมเนื่องจากว่าเรามีความสุขในการสอน นักเรียนมีความสุขในการเรียนกับเรา นี่คือข้อดีในสิ่งที่ของ Learning Curve ที่เราเอาไปใช้จริงในห้องเรียน
แก้ไขเด็กนักเรียนเปลี่ยนแปลงเด็กนักเรียนของเราจากที่ว่านักเรียนอาจจะไม่อยากเรียน เมื่อเราเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีการใหม่ๆเนี่ยนะคะนักเรียนจะมีความรู้สึกอยากเรียนยิ่งขึ้น อยากที่จะเข้ามาเรียนในรายวิชาต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ
You could have had the world, but you left it where it is. A beacon full
กับโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ การพัฒนาเด็กเนี่ยเด็กทุกคนมีศักยภาพ แล้วก็มีความสามารถมากกว่าเด็กในรุ่นก่อนๆความกล้าแสดงออกนี่มันจะแตกต่างโดยสิ้นเชิง หน้าที่และบทบาทของครูที่สำคัญเนี่ยคือการเป็นโค้ช โค้ชที่จะคอยชี้แนะให้นักเรียนไปสู่เป้าหมายได้ตามหลักวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ของเรา และสามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตต่อไปในอนาคตได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ โดยที่ใช้กระบวนการเหล่านี้ เราจะเน้นในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้แบบองค์รวมที่เอาทุกวิชาเข้ามาผสมผสานทำให้เด็กมีศักยภาพและดึงศักยภาพของตัวเองให้ได้มากที่สุด โดยที่มีโค้ชเป็นคนชี้นำค่ะ
นักเรียนของเราเนี่ยรอพวกเราอยู่ ดังนั้นคุณครูทุกคนเนี่ยจะต้องมีอะไรใหม่ๆไปให้กับพวกเขา คุณครูต้องเริ่มเปลี่ยนจากคุณครูก่อน เมื่อคุณครูเริ่มเปลี่ยนห้องเรียนเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนห้องเรียนเราก็จะสนุก ดังนั้นก็อยากจะฝากคุณครูทุกท่านนะครับว่าโลกของเรามันเปลี่ยนไปทุกวัน นักเรียนก็เปลี่ยนไปทุกวัน ถ้าเรายังใช้วิธีการเดิมๆเนี่ยการเรียนการสอนเราเนี่ยมันก็จะน่าเบื่อ ผลลัพธ์สูงสุดที่ต้องการจริงๆ คือ นักเรียนมีความสุข เขามีความสุขแล้วเขาได้อะไรกลับไปในวันนั้น ได้รับทักษะไปใช้ในชีวิตจริง ๆ ของเขา